เอฟ ซี บองทำ เอฟ ซี อาจารย์สยันครับผม
สักดูหน่อย
จบจบแล้วบ่ กำลังพาเดินไปฟังอยู่หน้าตู้ครับ
ปากกาขึ้นมาจำบันทึกค้างจากหัวใจ ฝากให้อายพอได้อ่าน คนสอบหักบ่ผ่านลายมือบ่เรียบร้อย น้ำตาย้อยใส่น้ำ กลั้นจากความชอกช้ำมา อำลาพี่ด้วยลายมือ ฝากแต่โตหนังสือมาซอยงานวิวาห์ เป็นข้อความลายหน้า หากพอมีเวลา กรุณาหยิบขึ้นอ่าน ถือเป็นการส่งท้าย อวยพรอายให้อยู่ดี
บอกเขาฟังตรงกลางนี่นี่มันซ้ำกันต้องฟังของขอบนั่น แม่น
โอ้ลืมถอนแล้วนี่ จานอาร์มปันนี้ยังมือสั่นอีกโอ้ยไปถอนก่อนไป
Wait, hang on.
แจ่มเลยกันเนี้ย ดังเกี้ยวดังแจก
มาแล้วครับจานช้างครับ มาฮอดตะกี้ตะกี้นี่แหละพี่น้อง จาน
ขออนุญาตถ่ายบองดำได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับผม
ครับเป็นบองดำ Indy ที่ที่
ยี่ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
นี่
ยี่สิบบาทได้ป่ะครับ
ไปถ่ายไปเวลาไปถ่ายรถเขาติดอ่ะเออเวลาไปถ่ายต้องไปถ่ายเวลารถก็ติด
เออ เออ
เวลารถก็ติดอ่ะเขาเขา
นึกว่าบ่มาแล้วเด้นี่
เออถ่าย
ครับผม
นึกว่าบ่มาแล้วเด้นี่
มาตั้งแต่วานแล้วมาเห็นธรรมนูญก็เลยกลับบ้าน
มาเมนธรรมนูญกลับบ้านเลย
ครับผม
โอ้ยคือ
บองดำ Indy นี่ ดังๆในช่อง YouTube หรือเปล่าครับ
บ่ครับผม
มันบอกผมทักคนผิดบ่จังได๋
ผมผมดัง ผมดังอยู่ในช่องจอมครับ
ผมช่องตะอู
ไม่เขาบอกว่าช่องช่องนี้เขาบอกว่าชอบถ่ายไอ้รถของสายันซาวติดอ่ะ
แม่นครับแม่นครับ
เออ เวลารถสายันติดนี่นะถอดล้อออกหมด
บางนูนกับ
แม่นครับผม
เออต้องใช้รถเครนมายก
เออ เออ
เออ
เนี่ยแต่
โพสอย่างเดียว
แต่ช่องเกนะช่องเกต้องให้เบาลินไปถ่ายดิ วิวเป็นล้านน่ะนะ
เออ
ขนาดถ่ายรถแห่รถแห่ของอาจารย์สายันน่ะโอ้โหวิวเป็นล้านน่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งจนล้อหลุดอ่ะ
เออทำไมบองดำมันไม่ไม่ไม่ถ่ายรถแห่ผมบ้างเลย
ผมถ้าผมไปถ่ายนี่วิวของอาจารย์ได้วิวเดียว
ไปไหมไปไหมวันที่ วันที่เจ็ดนี้มหกรรมรถแห่ได้อยู่ที่
อยู่ไส
พัทยาน้อย
เอาลงบ่กี่คัน
หลายคันอยู่ครับรถผมก็ไป ไปไหม
แล้วแล้วไปติดไหมครับ
โซนโซนอุบลบ่
ไปรอบนี้ติดไหมครับ
ติดบ่
อาทิตย์อะไรครับ
ติดลม
ติดลมติดลมติดบ่
อยู่พัทยาน้อยไม่มีลมครับ
ติดเอา
สวัสดีครับอาจารย์นุกระโดน
มันไม่ติดลมเลยไงมันติดลม
เอาอาจารย์ไลฟ์สดบ่ไลฟ์สดบ่
ไลฟ์สดครับ
เอาไลฟ์สด
เออ
อาจารย์มักไลฟ์สดบ่
ผม แบบว่าผมไม่ค่อยมีเวลาถ่ายวิดีโอครับ
แล้วแล้ววัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มานี่อนุญาตหรือยัง
แต่ว่าเวลาเป็นของตัวเองไม่มี
อนุญาตหรือยัง
เออ
เมียไม่ได้ขออนุญาตเมียมาเลย ถ้าขออนุญาตจะไม่ได้มา
เฮ้ย
วันที่สิบเจ็ดด้วยไปไหม
สิบเจ็ด
พัทยาน้อย
สิบเจ็ดก็ช่องเมก
ตกลงมือไหนสิบเจ็ด
หมายว่า วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ด
รถแห่เยอะเลยเลย
รถแห่ที่พัทยาน้อย
พัทยาน้อยวันที่
สิรินธรน่ะนะ
วันที่สิบเอ็ดมนแคนแก่นคูณ
วันที่สิบเจ็ดมนแคน
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ใช่
วันที่เจ็ดวันที่สิบเอ็ด
ครับ
มนแคนลงพัทยาน้อยมันคือกันบ่
ช่องมิกมีเด่นไซสีจันทร์
ว่าถ่ายเกมไม่ได้ดอกมันติดลิขสิทธิ์เกมมี่
มาไปถ่ายเครื่องเสียง
เอามาถ่ายเครื่องเสียงของอาจารย์น่ะนะ
เออ
ลงตัวไหนตัว
สวยกับเสียงอีสานนั่นเหรอ
เอาชุดนั้นบ่
ครับ
เดี๋ยว
นี่เอาของสุรินทร์ได้ไปนี่
อีลีบ่
ข่าวอะไรข่าวแล้ว
เขาเนี่ย
power amp ข่าวอะไรนะ
อ่ารถแรงข่าว
เออโรแลนข่าวเลย
เอาใช้ตัวนั้นบ่
ไม่เอาไปเอาไปทดสอบด้วย
เอาไปเอาไปเอาไปลอง
ไปลอง
เออ
ไปโปรโมทให้หน่อย
ได้ ถ้ามีค่ารถ
แล้วจะพาไปเลี้ยง
ถ้าบางดำมีค่ารถ
แล้วไปพาไปเลี้ยง
เลี้ยงอยู่ไส
กะหรี่ปั๊บ <laughs> ออกสื่อไม่ได้ครับพาเรียกอะไรครับผม
ไปนำ
ไปไหมครับเดี๋ยวบี้
ไปนำครับ
ต่อเขตคอยน้องที่ช่องมิก
ฮะ คอยน้องที่ช่องเม็ก
เคยไปบ่ ฮะ นี่ยังเสียเสีย
เซมากุติ
เคยไปช่องมิกบ่
คุยคุยอะไรกันเสียเสียเสีย
เซมากุติ
ตอนนี้ดูช่องบองดำนะครับแกก็ฉาย
แล้วก็ถ่ายปันไป
ส่วนมากถ่ายถ่ายผมถามหน่อย iPad กับ iPhone อะไรถ่ายดีกว่ากัน
ถ้าเอาแบบ เบาสบายมือก็ iPhone
ภาพเอาภาพและเสียง
ผมมันก็ถ้าเป็น iPhone ใหม่ๆมันก็สู้มันมันก็ดีกว่า iPad ครับ
เห็น อมรุณว่าบองดำบอกว่า iPad ดีกว่า
บอครับ แต่ว่า iPhone อ่ะมันเล็กมันถือเงี้ยมันถือสบายแต่ iPad มันหนักดิ
ผมหนัก
ครับ
ต้องอยากว่าอยากทราบคุณภาพของเสียง
แต่ iPad iPad มันมันตัดงานมันไวกว่า
โอ้มันไวกว่า
ครับข้อดีของมันคือมันทำงาน
โอ
run คลิป render คลิปอ่ะมันไวกว่า
้ ต้องที่ iPad ของบองดำใช้ iPad รุ่นไหน
สิบเอ็ด Pro
สิบเอ็ด Pro
ครับ สิบเอ็ด Pro
โอ้ ไปซื้ออยู่ร้านไหนมีขาย
ร้านไหนนะ
ร้านขายของชำ
เออ
เออถูกโอ้ยถั่วท่วมได้
มีทุกร้านเลย ลองเดินเข้าไปแล้วถามว่า มี iPad ขายไหม
โอ้ เอฟ ซี เขาจะบอกว่าเพิ่งเคยเห็นบองดำ
โอ้
บองดำทักทาย เอฟ ซี หน่อยเขาก็ว่าก็เขาติดตามมาตลอดไม่เคยเห็นจากบองดำสักที
สวัสดีครับผม อาจารย์รุ่งไมโยบ่ <laughs> อาจารย์รุ่งไมโยบ่ เขาบอก เอฟ ซี อาจารย์สายันบ่แม่น เอฟ ซี ผมดินี่
นี่ดิ นี่ดิเคยเห็น
ไหนนะ
เพิ่งเคยเห็นบองดำสวัสดีครับอาจารย์ลุงหมูยอ
เพิ่งเคยเห็นมองดำ อ๋อ โอ้รุ่งหมูยอ
เอฟ ซี ไม่บองดำอีกแล้วโอ้ย แบ่งให้ผมบ้างอย่าเอาไปเยอะมากเลยเอฟ
เอ้ยเขาเอฟ
ซี
ซี เขา เอฟ ซี อาจารย์แล้วแต่ว่าเขาเขาหยอกอาจารย์เล่นซื้อ
เลยดิ
เออ
อาจารย์ลุงหมูยอเลย
อาจารย์อาจารย์อาจารย์รุ่งไม่มาบ่นี่
อาจารย์ลุงติดงานชวนมาอยู่
โอ้ งานหลายเด้อาจารย์รุ่งน่ะนะ
เอองานเยอะ
เออ หลายอีหลีอาจารย์รุ่งอะ
มอฟังเสียงเนาะอาจารย์ลุงหมูยอนี่
<laughs> รุ่งหมูยอ
เราค้าขายหมูยออยู่ เอฟ ซี บองดำอีกแล้วเห็นบ่นี่ เอฟ ซี บองดำเยอะเยอะโอเค
คือหลายแท้หลายแท้
มี เอฟ ซี เสียบี้บ่นี่
เออเสียบี้นะ
เออ เสียบี้ สวัสดีครับพี่หน่อยครับมาเรียนมาแค่ครับ
ประมาณนี้ครับผมนะสนุกสนานกันครับ
โอ้ย
ได้ปะ โอ้
บองดำวันเปิดฤดูกาลอีสานนครศรีเสียงอีสานไปทายน้ำเด้อครับ สวัสดีครับ